วิธีใช้หนี้พ่อแม่ไม่ยากเลย จะสร้างความดีให้กับตัวเอง และนี่ก็เป็นการใช้หนี้ตัวเอง ตัวเราพ่อเป็นผู้ให้หัวใจ แม่ให้น้ำเลือดน้ำเหลืองอยู่ในตัวของเราแล้ว จะไปแสวงหาพ่อที่ไหน จะไปแสวงหาแม่ที่ไหน บางคนรังเกียจแม่ว่าเป็นคนแก่คนเฒ่าไม่สวยไม่งาม พอตัวเองแก่ก็เลยถูกลูกหลานรังเกียจ จึงเป็นกงกรรมกงเกวียนยืดเยื้อต่อกันไปอีก พ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูก ไม่ต้องไปตามพระอรหันต์ที่ไหนหรอก เหลียวดูพ่อแม่ในบ้านของเราบ้าง แล้วท่านจะรู้สึกว่าได้ทำดีตั้งแต่วันนี้แล้ว อย่ายืนพูดกับพ่อแม่ อย่าบังอาจกับพ่อแม่ พ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูก พ่อแม่เป็นครูคนแรกของลูก ก่อนออกจากบ้านจึงต้องกราบพ่อแม่สามหนที่เท้า ท่านโปรดจำไว้ว่า วันเกิดของลูกเป็นวันที่เจ็บปวดของคุณแม่ เพราะวันที่ลูกเกิดนั้น แม่บางคนอาจจะต้องเจ็บปวดแสนสาหัส บางคนต้องเอาชีวิตเข้าแลก การออกศึกสงครามเป็นการเสี่ยงชีวิตสำหรับคนที่เป็นพ่อฉันใด การคลอดลูกก็เป็นการเสี่ยงชีวิตสำหรับคนที่เป็นแม่ฉันนั้น